แล้วก็คันนั้นก็เท่านั้นนะครับ แนะนำให้มาตั้งศูนย์นะครับ ส่วนคันไหนที่ เป็นรถตัวเตี้ย แล้วก็เป็นโหลดเตี้ยมาเนาะก็ ที่ออกมาจากศูนย์ก็แนะนำให้มาตั้งศูนย์นะครับ อันนี้ก็มี FC มาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงนะครับ ก็มี FC มาใช้บริการร้านจันเซอร์วิส อย่างคึกคักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์จันเซอร์วิสนะครับนะเป็น FC รถป้ายแดงนะครับ เป็นสติกเกอร์จันเซอร์วิสนะครับ นี่เลยนะครับ จันเซอร์วิสนะครับเบอร์โทรครับ 0865285606 นะครับ แล้วก็อันนี้คือ ID Line ครับ Line ID คือ @438 นะครับ แล้วก็ RC นะครับ แล้วก็ number 1881 นะครับก็คือรถคันนี้เป็นรถคันที่ 1881 นะครับตอนนี้ก็ สติ๊กเกอร์ก็ติดให้ FC ไปแล้ว 1,800 คันแล้วนะครับ ใครที่อยากได้สติ๊กเกอร์ก็มาเลยครับมาที่ร้านจันเซอร์วิสนะ เปลี่ยนยางเสร็จเราติดสติ๊กเกอร์ให้ฟรีนะครับ บางท่านไม่อยากได้แล้วก็ไม่ได้ติดให้เนาะแล้วแต่ FC อ่ะง่ายๆแล้วแต่ FC นี่ครับคันนี้ก็ ป้ายแดงยี่ห้อนี้ยางตัวนี้มีอีกประมาณ 7-8 ชุดนะครับ มีเยอะเลยนะครับ อันนี้ติ๊กเกอร์ทุกครั้งที่ติดต้องพ่นน้ำก่อนนะครับ FC นะใครที่เอาติ๊กเกอร์ไปเองเนาะ นะครับ ก็เอาน้ำฉีดก่อนแล้วค่อยพ่นนะครับ น้ำฉีดกระจกนะครับ แล้วก็ติดติ๊กเกอร์ทับนะครับ เดี๋ยวพอน้ำมันแห้งมันก็จะแน่นไปเองนะครับ ของพี่คันไหนเอ่ย